เอาละครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ธรรมะสอนใจ ที่จะมาเป็นเพื่อนคู่คิด มิตรคู่ใจ ในการเดินทางบนเส้นทางธรรมะไปด้วยกันนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับการเริ่มต้นวันใหม่ นั่นก็คือเรื่องของอรุณสวัสดิ์จิตใจ พลังแห่งการภาวนายามเช้า เชื่อไหมครับว่า แค่เราสละเวลาเพียงเล็กน้อยในตอนเช้า เพื่อดูแลจิตใจตัวเองเนี่ย มันสามารถเปลี่ยนวันทั้งวันของเราไปในทางที่ดีขึ้นได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยล่ะครับ ในวันนี้เราจะมาดูกันว่า การภาวนามันคืออะไรทำไมต้องทำตอนเช้า แล้วมันจะส่งผลดีต่อชีวิตเรายังไงบ้าง รับรองว่าฟังจบแล้ว ท่านผู้ฟังจะได้ไอเดียดีๆ กลับไปลองทำตามกันแน่นอนครับ เอาละครับทุกคน วันนี้เรามาคุยกันเรื่องอรุณสวัสดิ์ที่ใจ พลังแห่งการภาวนายามเช้า หัวข้อที่ผมเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนแน่นอน โดยเฉพาะคนที่อยากเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความสดใสและมีพลัง หลายคนอาจจะคิดว่าการภาวนาคือการนั่งสมาธินานๆ ในท่าที่ยากๆ แต่จริงๆ แล้ว การภาวนาคือการฝึกจิตใจให้สงบและมีสติ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม นั่นแหละครับคือการภาวนาทั้งนั้นแหละครับ แล้วทำไมต้องภาวนายามเช้า เพราะช่วงเช้าเป็นช่วงเวลาที่จิตใจของเรายังไม่วุ่นวาย ยังไม่ได้เจอเรื่องราวมากมายที่ทำให้เราเครียดหรือกังวล การภาวนาในตอนเช้าจึงเหมือนเป็นการชาร์จพลังให้จิตใจของเรา พร้อมที่จะรับมือกับทุกสถานการณ์ที่จะเข้ามาตลอดทั้งวัน ทีนี้มาดูกันว่าการภาวนายามเช้ามันดีต่อใจเรายังไงบ้าง อย่างแรกเลยครับ ช่วยลดความเครียดและความวิตกกังวล มีงานวิจัยหลายชิ้นเลยนะครับที่บอกว่า การภาวนาช่วยลดฮอร์โมนความเครียด หรือที่เรียกกันว่าคอร์ติโซลในร่างกายของเราได้ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายสบายใจมากขึ้น อย่างที่สอง การภาวนาช่วยเพิ่มสมาธิและความจดจ่อ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเราฝึกจิตใจให้จดจ่ออยู่กับลมหายใจเข้าออก เพียงแค่ ห้า นาทีในตอนเช้า มันจะช่วยให้เรามีสมาธิในการทำงาน หรือทำกิจกรรมต่างๆ ได้ดีขึ้นตลอดทั้งวันเลยล่ะครับ อย่างที่ สาม การภาวนาสร้างความสงบภายใน หลายครั้งที่เราวุ่นวายใจ เพราะเราไม่เข้าใจความคิดและอารมณ์ของตัวเอง การภาวนาช่วยให้เราได้สำรวจจิตใจตัวเอง ได้เห็นความคิดที่ผุดขึ้นมา ได้รับรู้ถึงอารมณ์ที่เกิดขึ้น แล้วเราจะสามารถจัดการกับปัญหาต่างๆ ได้อย่างมีสติมากขึ้นครับ และสุดท้าย การภาวนาเพิ่มความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น เมื่อจิตใจเราสงบ เราจะมีความเมตตา ความเข้าใจผู้อื่นมากขึ้น เราจะมองเห็นอกเห็นใจคนรอบข้างมากขึ้น ซึ่งมันจะส่งผลดีต่อความสัมพันธ์ของเรากับคนอื่นๆ ด้วยครับ ฟังดูดีใช่ไหมครับ ทีนี้มาถึงวิธีการภาวนาง่ายๆ ในยามเช้า ที่ทุกคนสามารถทำตามได้เลย ไม่ต้องใช้เวลานาน แค่ ห้า นาทีก็พอ เทคนิคแรกเลยคือ การกำหนดลมหายใจ หายใจเข้าลึกๆ แล้วก็หายใจออกช้าๆ สังเกตลมหายใจที่ผ่านเข้าออก แค่นี้เองครับ ง่ายมากๆ เทคนิคที่ สอง คือ การเจริญสติ ลองสังเกตสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรา เสียงที่ได้ยิน กลิ่นที่ได้กลิ่น สัมผัสที่รู้สึก เพียงแค่รับรู้ถึงสิ่งเหล่านั้น โดยไม่ตัดสินว่ามันดีหรือไม่ดี เทคนิคที่ สาม คือ การสวดมนต์ อาจจะเป็นบทสวดที่เราคุ้นเคย หรือบทสวดที่เราชอบ สวดด้วยความตั้งใจ ด้วยจิตใจที่สงบ ไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิในท่าที่ยากลำบากนะครับ นั่งในท่าที่สบายๆ หรือแม้แต่ขณะเดินก็สามารถภาวนาได้ สำหรับใครที่อยากฝึกภาวนาอย่างจริงจัง เดี๋ยวนี้มีแอปพลิเคชัน หรือแหล่งข้อมูลออนไลน์มากมาย ที่จะช่วยแนะนำวิธีการภาวนาที่เหมาะกับเรา ลองไปหาดูกันได้นะครับ เอานะครับเพื่อนๆ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของธรรมะสอนใจ ในตอนอรุณสวัสดิ์จิตใจ พลังแห่งการภาวนายามเช้ากันแล้วนะครับ วันนี้เราได้คุยกันถึงประโยชน์มากมายของการภาวนายามเช้า ไม่ว่าจะเป็นการลดความเครียด เพิ่มสมาธิ สร้างความสงบภายใน และยังช่วยให้เราเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมากขึ้นอีกด้วยนะครับ ผมหวังว่าเทคนิคการภาวนาง่าย ๆ ที่ผมแนะนำไป จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ ลองเริ่มต้นง่ายๆ แค่ ห้า นาทีกำหนดลมหายใจเข้าออก อยู่กับปัจจุบัน ผมเชื่อว่าเพื่อนๆ จะสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นแน่นอน สุดท้ายนี้ ผมขอขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนที่ติดตามรับฟังธรรมะสอนใจในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆ ชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe กด like กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ นะครับ